วันนี้นะครับเราจะมารีวิวของเล่นนะครับ นี่มีเต็มไปหมดเลยไอ้ตัวแรกนะครับก็คือเจ้าวัวนั่นเองครับเป็นวัวสีส้มนะครับ นี่ Orange Cow นี่โหวิ่งอย่างนี้ อันนี้เป็นไฟถ่านนะครับดูครับมีไฟที่ตาสีแดงด้วยครับมีเสียงด้วยเอ้ยนี่นี่เราแกะตัวนี้ก่อนดีกว่าเป็นของเล่นใหม่ของเรานะครับ นี่แกะกล่องมานะครับ นี่ เฮ้ยนี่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 มันเป็นสายพันธุ์ไทรเซราทอปนั่นเองนะครับ นี่ดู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 นะครับ นี่นะครับ ใส่ถ่านมายังเฮ้ยใส่ถ่านมาแล้วด้วยเราก็แค่ประกอบหัวเข้าไปได้เลยนะครับ อืมครับนี่นะครับ ประกอบหัวมาแล้วดูอ๋อเฮ้ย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 ทำไมขาเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เอ้ยมันมันมันเป็นสายเต้นนี่หว่าเดี๋ยวแต่อันน่ะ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 จริงๆผมว่ามันฝืดตรงนี้เฉยๆนะ ขามันน่าจะฝืดเฉยๆนะผมคิดว่างั้นนะนะอ๋อขามันฝืดอ่าไม่เป็นไรอ่ะอ่าเรามาดูตัวถัดไปดีกว่านะครับ นี่อันนี้เป็นเจ้าสุนัขด็อกสุนัขนะครับอืมนี่นี่อันนี้ก็เป็นเจ้าซีบลาม้าลายโอเคส่วนนี้ก็ crocodile เจ้าจระเข้อืมอ่าส่วนเจ้านี่ก็เจ้า elephant ช้างส่วนเจ้านี่ก็ buffalo ขาเป๋นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย